กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวต้ากะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทางบ้านนาแพกเนาะเมืองอาจจะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิเข้าไปหาเนาะอ่าครอบครัวของแม่ตู้แม่เฒ่าดาวเพิ่นแหละเนาะอ่าบ่าวต้ามารุ่นก่อนน่ะนะ ก็บ่พบบ่พ้อเพิ่นเนาะพ้อแต่น้องเพิ่นเพิ่นก็อ่าบ่ค่อยเว้านำปานใดดอกเนาะปบซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยแบบบ่ได้ถามว่าจังใดนะเรื่องเฮือนเรื่องซ่านเพิ่น มื้อนี้ก็พอดีว่าเนาะก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวต้าเนาะจำนวน หกพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเพื่อแบบให้อ่ามาซื้อสังกะสีเนาะให้กับอ่าแม่เฒ่าดาวเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่บ่าวต้าก็บ่ทันได้ถามเนาะอ่าตัวเพิ่นเองมื้อนั้นเนาะบ่าวต้าเอาเบอร์นำมาพี่น้องเพิ่นแต่ก็ติดต่อบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็เลยอ่ามาถามนำกันมื้อนี้ว่าจังใดเพิ่นสิม้างอ่าลงใหม่บ่เนาะหลังคาเพิ่นนะถ้าเพิ่นม้างก็ซื้อสังกะสีให้เพิ่นจังซี่นะถ้าว่าเออเพิ่นอ่าสิอยู่ไปว่าซั่นก็สิมอบเงินให้กับเพิ่นเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าเลยเนาะเพิ่นสะดวกสบายแบบใดบ่าวต้าก็บ่ทันได้ถามตัวเพิ่นนะนะก็เท่าที่บ่าวต้าเบิ่งไม้อ่าโครงสร้างหลังคาเฮือนเพิ่นก็คือแบบอ่าดอกหักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าสิตอกสังกะสีได้บ่สิขึ้นไปมั่งได้บ่เนาะก็จังใดก็เข้าไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันคือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าลุงไก่เพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุให้มีขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็จิตใจดีจิตใจบุญเนาะยื่นมือเข้ามาช่วยทั้งอ่าครอบครัวแม่ตู้ดาวแม่เฒ่าดาวเพิ่นก็โอเคแล้วซั่นพ่อแม่พี่น้องจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอดอ่าเฮือนของแม่ตู้แม่เฒ่าดาวเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลูกสาวเพิ่นก็นอนในเตียงเนาะแม่ตู้แม่เฒ่าเพิ่นก็คอยขึ้นไปเห็นโกโก้โก้ยเทาเทิงบ่อ่านี่เนาะบ่ตาก็ซื้อข้าวพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้อ่ะสบายดีบ่จิต
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
เอ อเจ้า
โดยโดย
อ่าจังได๋บ่จิตฮ้อนบ่
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะฮ้อนขนาด
ฮ้อนเนาะเมื่อยเมื่อย โดย แบบอากาศแบบเปลี่ยนแปลงเนาะมื้อสองสามมื้อผ่านมานะฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้เปลี่ยนแปลงไวพี่น้อง แม่น
บัดนี้บัดว่านี่เนาะเดี๋ยวจังใดแล้วจะยกเข่าขึ้นไปให้เพิ่นน้ำหลังเนาะบ่จิตเนาะ
อ๋อได้จังอยู่ให้เพิ่นน้ำดังบ่บ่ตา
แม่นๆแล้วจะยกขึ้นไปให้เพิ่นน้ำหลัง
อ๋อได้ได้ได้จ้ะอ๋อ
เนาะเพราะว่าอ่าสิขึ้นไปหาแม่ตู้เพิ่นก่อนนะ
อ๋อ
อ่าเบาเบาบ่จิตอ่าย่ออ่ามา
มาอยู่ก่อนบ่
อ่าไว้นี่ก่อนก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่จิตเพิ่นจัดการก่อน เบิกขึ้นไปก่อน เอาเอาสบายดีเด้อทั้งนั้น ปอทุ หลายคนนึงเนาะ เฮือนหลักแสนบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮือนราคาสูง โดยสบายดีล่ะ ไปไปขึ้นไปเทิงพูดไป ขึ้นไปเทิงแล้วแม่ผู้บ่ขึ้นบ่ ฮะ บ่เพิ่นว่าเนาะเออเพิ่นบ่ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ยนี่เนาะ หลังคาเฮือนเพิ่นน่ะเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ แม่ตู้แม่เฒ่าเพิ่นอยู่อยู่มื้อนี้ โดยโดยเบิ่งขึ้นไปหาเพิ่นก่อน อ่าสบายดีเด้อแม่เด้อ
ดีลูกเอ้ยสบายดี
อ่าสบายดีเนาะโดยโอ้ อึบอ่าเฮ็ดหยังเด้อมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปทางใด
ไปลูกหากมานี่เมาแล้วก็เมาแล้ว
เออ
มาแต่ปลดคายมันนี่นะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเนาะขออนุญาตหนีบไมค์ให้แม่เพิ่นก่อน
อืม
<laughs> จังได๋คือว่าเมาบัดนี้เมาบ่
เมาเบียร์ เขาเอาเบียร์ยังให้กินลูกเอ้ยมันนี่นะ
ฮะ เออจังได๋คือว่าเมาแบบ เป็นแบบใดเพิ่น
เมาแล้วเพื่อนน่ะดีแล้วเพื่อนเอาเอาให้กินเบียร์ไปยักเหล้าบัดนี้นะ
โอ้แบบแม่น่ะปัวคนเศร้าบ่ โอ้ปัวคนเศร้าแหละเพิ่นเอาเหล้าเอาเบียร์ต้อนรับ
แม่แหละ เออเอาเบียร์ไปเนี่ยขาหมูขาไก่ลูก
โอ้ผูกแขนให้ได้เนาะ
แม่แหละ
โดยแบบเออขออนุญาตถามก่อนซะเนาะกระเทินได้เว้าเลยนะ
เออ
อ่ากระเทินได้เว้าว่าแม่เพิ่นว่าอ่าเหยาคนปัวคนดีเศร้าเนาะแบบจังได๋แบบแม่น่ะเป็นโมแบบใดเนี่ย
แม่ หมอน่ะลูกอัตกี้หัน <coughs> ข้อยก็สู้แต่ผัวข้อยหยังอะนะแต่สู้แต่สู้ละบาดนี่ข้อยก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำจนว่าสามเดือนสี่เดือนก็บ่ได้กิน
โดย
แหละผัวก็มาหาหมอมาเหยามาเหยาข้อยละบาดข้อยก็บ่ได้กินไป แต่ดีแหละเพิ่นน่ะ คุ้ม คุ้มข้อยนะ
โอ้ กลุ่ม
คุ้ม
คุมโอ
เออมาหาผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่มาแหละคุ้มคุ้มข้อยนั่นน่ะลง
้ โอ้
ลงแล้วก็ก็ เป็นนั่นน่ะเลยเอ้ยแล้วก็ กลับมาเลย
โอ้
เออว่า
เนาะแล้วก็แม่น่ะปัวคนน่ะในประเภทแบบใดแน่นะ
ปัวคนนี่คนเจ็บคนสูน่ะลูกคนไข้นะ
โอ้แบบ
คนไข้น่ะเป็น
ไข้เป็นหวัดเป็นหนาวนี่ก็ปัวได้แม่นบ่
ได้
โอ
แล้วไปยาวหากับปวดขาบนนี้น่ะ
้ โอ้มีเหยามีหยังก็ตามความเชื่อเนาะพ่อพี่น้องเนาะแต่เขาโบราณเฮาเนาะก็ตะกี้ก็
แม่นแหละเออ เออแม่นแหละ
ยังบ่มีห้องหมออ่ายังบ่มีห้องหมอนะเนาะเพิ่นก็เหยาปิ้นปัวกัน
แม่นแหละ แม่นแหละ
ทางฮักไม้ยาพื้นเมืองที่เนาะ
แม่นแหละ
แม่ก็ได้มีฮักไม้ให้เพิ่นกินนำเลยที่บ่เรือจังได๋
ก็บ่ลูกเขาบ่ได้กินยังละออกผีหันผีไห้ในนาเพิ่นน่ะนะก็สมมุติว่าออกในไห้ในนาเพิ่นก็
โอ้
ก็ดีดีละเพิ่นก็
โอ้
ดีได้ก็เขาปลดคายปลดหยังอะนะ
โดยโดย
สมมุติว่าปลดคายแล้วเพิ่นก็ฆ่าหมูฆ่าไก่นะ
เจ้าเจ้า
เออสู่แม่กินผูกแขนเขา
โดย
แขนผู้ดีอ่ะ
โดยเนาะจังได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
อืม กินแล้วลูกอ่ะกินบ่
โอ้แสดงว่าอิ่มพี่อิ่มสำราญแล้วเนาะ
แม่นแล้วลูก
โดยมามื้อก่อนน่ะไปทางใดคือว่าบ่อยู่ไปลำกันบ่มื้อนั้นน่ะ
แม่ก็ไปเออก็ไปคือกัน
โอ
ไปเหยา
้ โดยโดย
อืม
เนาะจุดประสงค์ที่ลูกมามื้อนี้ก็ อ่าเนาะก็มีผู้ใหญ่เนาะเพิ่น
แม่นแหละ
ฝากเงินมาให้นะ
แม่นแหละลูกอ่ะ
ฝากเงินมาให้แบบ เพิ่นก็อยากช่วยเรื่องเฮือนเรื่องหยังแหละแต่ก็ช่วยเรื่องหลังคาแผ่น
แม่นแหละลูก โดย
อ่าสังกะสีและแม่นี่คิดว่าจังใดนะอ่าถ้าเอาซื้อสังกะสีมาใส่นี่แม่คิดว่าสิมุงได้บ่นะ
เออได้อยู่
อ่าโครงหลังคามัน
ได้อยู่ลูกอ่ะก็คอยก็สิบ้านนี่น้องเฮ็ดให้ก็ได้ลูก้เนี่ยเฮ็ดให้เออ
จังซี่นะ โอ แบบหาให้น้องเฮ็ดให้เพราะว่าแม่แม่นี่ก็แบบมีลูกมีหลานมีเอ้ยน้องอยู่เนาะ
เออก็มีอยู่กับบ้านเขาก็เฮ็ดให้ลูก
โอ้
เออ
โดยโดยโดย
เออเขาก็ขึ้นวงให้
เนาะสังกะสีนี่บ่ต้าคิดว่าอ่าอาจสิถืออยู่ข้างข้างละสิบแผ่นเนาะแม่เนาะ
แม่แหละ
ประมาณยี่สิบแผ่นบ่แม่พี่น้อง
โดย
เพราะว่าเท่าที่บ่ต้าสังเกตเบิ่งนะมันเป็นไม้กลมๆน้อยๆอย่างที่ย่านแบบ ตอกเหล็กกระปูบ่ได้นะแต่เพิ่นก็
โดย
สิหาว่านน้องอ่าพี่น้องเพิ่นเนาะมาเฮ็ดให้เนาะ
โดย
โดยแบบรถไถเด้รถไถพี่น้องมีบ่
นี่อยู่
โอ้แบบให้ไปแกนสังกะสีเองสินะ อยู่ใกล้ๆนี่ดอกเนาะอ่าอยู่อ่าทางออกไปบ้านเนาะสังกะสี
โดย
โดย เนาะก็โอ้แม่เพิ่นก็ซึมเหล้าซึมเบียร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซึมได้ลูกเอ้ยไปจากเบียร์ไปจากเหล้ามานี่นะ
โอ้นั่นนี่แหละเนาะเพิ่นจะว่าหมอผีเมาเหล้าเด้นี่ <laughs> หมอผีเมาเหล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมอืม
โดยแม่นี่ก็ปิ่นปัวอ่าคนมาแบบนี้ก็ได้โดนแล้วเนาะ
โดย ก็บ่ได้นี่ก็มื้อมื้อนึงไปอีกลูกอ่ะก็มีผู้หาอีกนี่ก็มื้อก็มีผู้มาหาอีกนี่
โอ้ ไปอีก โดย โดย
เออลูกสาวโอ้ยแม่บ่จะไปแต่เดียวก็ดอกไปแล้วหมู่หามาหมู่เจ็บหมู่ไข้เนาะ
แนวเฮาแบบเว้าง่ายๆเนาะหมอทางนี้โดยตรงพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
แล้วก็ แบบจังได๋แบบเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ซี้นะเพิ่นเอาให้ถ้าเฮาบ่กินนี่บ่ได้บ่แม่เพราะว่าเป็นเฮาเฮาเฒ่าแล้วจังซี่นะยันแบบ
เฮากินกับบ่กินกับลูกก็
อ่า เหือแฮงเฮาจังซี่นะ
ก็ได้อยู่หากว่าเฮาหากินเอาฮีดมันน่ะนะลูก
โอ้แบบฮีดก็
ฮีดมัน
หลายหลายบ่อนเฮือนเนาะหลายบ่อนเฮือนหลายบ่อนจอกหลายบ่อนลิ้นให้เพราะว่า
โดย โดย
เอ อ
อืมกะ
สิได้บัดแม่เพิ่นบัดอายุก็อ่าหลายปีแล้วเนาะ
โยหลายเลยลูกเอ้ย
จักจักจักปีแล้วแม่
ก็ก็ยังไม่จักลูกเลยก็จัก
โอ้เพราะว่า
เนี่ยเออ
อายุเฮานะเฒ่าแล้วร่างกายเฮาก็แก่แล้วแล้วก็อ่าภูมิต้านทานเฮาก็ลดน้อยถอยลงแล้วเพิ่นก็อ่ากินเหล้านี่เนาะกินเหล้าก็พอ
อืม แน่แหละ
ฮับฮีดแหละเนาะแต่ก็เมาเนาะแม่
แม่นแหละ
เออแล้วก็
แม่น
เมาซึมพ่อแม่พี่น้อง
สงกรานต์นี่ลูกจะไม่ได้อยู่
โอ้แบบสงกรานต์นี่ก็ไปล่ำไปปัวบ่หรือว่าไป้แบบใด
โอ ยไปลำลูกไปสงกรานต์หมู่ก็มาหาไป
โอ้ โดย
ก็ไม่ได้อยู่ก็กูมือเมา
แบบ อ่าอันนี้เว้าขออนุญาตหลายหลายเนาะก็แบบจังได๋แม่คุ้มค่ายนี่เพิ่นก็ตั้งแบบใด
ตั้งคายนะบ่ลูกตั้งแต่ว่าก็กระตุกกระตุกชูงอันนั้นกระตุกตีนเนี่ยนะ
โดยแต่ข้าวโบราณเนาะกระโตกไม้ข้าวโบราณแล้วบ่
กระตุกเออแล้วก็
โอ้
มีถ้วยถ้วยถ้วยตัวเล็กอะนะ
โดย
ถ้วยเล็กทำบ่เป็นถ้วยนี้นี่ฮะถ้วยเล็ก แล้วก็
โดย
เพื่อแต่งให้แต่งหักกระสานกระสานก็ใส่ฮัดแล้วก็เงินลาดกันอย่างนั้นนะเงินลาด
โดย
แล้วก็ ช่องแช่งก็อยู่ในฮัดบนขายฮะ
โอ้มีเงินกีบเงินห้างเข้าห้านเนาะ โดย ก็แบบคือจังซี่แหละเนาะ
เด้อ
อ่าผาไม้เฮือนเพิ่นนี่เว้าเว้าเว้าเรื่องเฮือนเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเฮือนเพิ่นก็คือเว้าแหละเนาะเพิ่นก็แอ้มผาแบบนี่ก็อยากฮักอยากเป้อยากเพเสานี่ก็อ่าปวกอ่ากัดบ่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะแบบ
เด้อ
อ่าหลังโค้งหลังคอกหลังคาก็คือเห็นแหละนั่นอันนั้นคือหิ่งเนาะ อันนั้นอันนั้นเพิ่นเอิ้นหิ่งบ่แม่
เด้อ เฮงเออเฮงผีลูกอันเฮงผี
เอาเพิ่นเอิ้น อ่าหิ่งผีหิ่งหมอไทยเนาะ
แม่นแหละ
โดยหมอไทยหมอยาวแม่พี่น้องเขาโบราณเพิ่นถ้าทางฝั่งไทยเพิ่นนี่เพิ่นสิเอิ้นนะ อ่าหมอผ้าผีผีผ้าเนาะ
โดย
โดยผีผ้าพ่อแม่พี่น้องลำผีผ้าเนาะ
เออ
ก็เด้นั่นก็กระโต๊ะกระตาแต่ข้าวโบราณพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เนาะแบบเพิ่นหาบอ่า
หับ
กระต้มขนมเนาะอ่าน้ำบุ่มน้ำหวานไปขายพ่อแม่พี่น้อง
ลูกกระปุ้นเออ โดย
เออเนาะก็คือจังซี่แหละใช่ใช่แบบอ่าแบบไปล่ำไปเยาไปหยังแต่ละเทื่อนี่แบบ
นี่แค้นลูกไอ้แค้นนี่
เพิ่น โอ้แม่เป่าเคนเป็นบ่นี่
แค้น
แม่เป่าเป็นบ่
บ่ลูก
โอ
เขาผู้
้
บ่แค้นนี่แหละผู้ไปแล้วปู่อันนั้นแหละ
โดย โดยโดยก็เดียวว่าแม่เป่าเป็นนะ
ไป บ่
โอ้
ผู้ไปคือให้เอาคอยอย่างเงี้ยไป เขาก็หาต่างหากเนี่ยลูกเขาก็หาต่างหากบ่แค้นนะ
โดย โดยโดย
ไปเพื่อกระเป๋า
โดย โอ้เนาะ ก็คือว่าแหละมื้อนี้ลูกก็ซื้อข้าวมาให้พร้อม
โดย
โดยนะแต่พูนเดี๋ยวอาจีอ่ายกขึ้นมาให้น้ำหลังเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้องเพิ่นน่ะจังมันเพิ่นเป็นจังได๋แม่เพิ่นคือบ่บ่ขึ้นมาเนาะอันเนาะ หรือหรืออ่าขออนุญาตถามนะแม่เด้อแบบ
เพื่อนยังอยู่เออเพื่อนยังใครยังกินเนี่ยเพื่อนยังไม่สนใจจ้ะ
โอ
เออคน้ แนวนั้นที่ไรลูกเอ้ยบ่เป็นใจนะก็เลย
โดย เพิ่นนี่เป็นมาแต่น้อยเพิ่นบ่แม่
เออเป็นแต่น้อยลูก
โอ เนาะ
เพิ่นจะทำงานเพิ่นเป็นยังจำจะจุยังอยู่เนี่ย้
โอ เนาะสำเล็กน้อยฮะ
อืมก็ใจเพิ่นดีเพิ่นขึ้นใหญ่ก็จะ
ประมาณ สามสี่ปี โอ
อยู่นี่ก็เอื้อมันก็ว่าคือกันเอื้อมันก็มากกว่าสนใจได้
้ โดยเนี่ยแบบเพิ่นก็อ่าตามประสาของเพิ่นเนาะ
เดียวเดียว เราก็ชาวเพื่อน
อ่าลิ้นกินไปแบบของเพิ่นนั่นแหละ
เออเฮาบ่จักก็สิเอาว่าหยัง
โดย โดยบัดช่วงนี้นะแม่เฮ็ดหยังซะนอกจากเหยาคนปัวคนสินะไปหาเงินหยังแหน่
อยู่นี่บ่ลูกพอก็ปะ
โดย
ไปหาขี้ว่ามื้อนั้นก็ไปหาขี้ก็ได้อัน้สามโล
โอ อ่าซีเนาะ
เออหา
ไปสามโลเพิ่นว่า
อืม
โดยยันว่าแบบไปยาวคนปัวคนที่แบบคุ้มค่ายกับหลายสินะแบบ
บ่ลูกเถื่อกะ ก็บ่ได้หลายก็ผู้เพิ่นได้ห่างมีเป็นดีก็ห้าสิบลูก
โอ้ โอ้ห้าสิบพัน
ขณะเพิ่นได้บ่น่ะผู้ก็ชาวพันลูก
อะดิน้องไปพี่น้องแปดสิบบาทร้อยหนึ่ง
แม่นแหละ
แล้วก็สองร้อยเนาะขาขายเพิ่นก็บ่หลาย
แม่นแหละ แม่นละบ่ค้าขายนะ
ถ้า เพราะว่าถ้าเฮาเอาหลายเกินค่ายนี่ผิดเด้เนาะ
บ่ได้บ่บ่ได้
โอ้
แม่บ่พาว่าลูกแม่ครูผู้บ่พาว่า
โอ
แม่ครูเพิ่นตายแล้วแม่ครูหั่นเดียวนี้นะ
้ โอ้เพิ่นเสียแล้วเนาะ
เพิ่นเสียแล้ว
ครูบาอาจารย์แบบว่าเพิ่นบ่ให้เอาคุ้มเอาค่ายแบบ
บ่
เกินโตเอาพอที่ว่าเป็นฮีตเนาะ
เพิ่น เพราะว่าเป็นชื่อ้
โอ
กันเพิ่นว่าว่าอ้าเด้อกันว่าเพิ่น
แต่เพิ่นอยากให้แบบพิเศษโดยเฉพาะนะก็ได้เนาะแต่ถ้าเว้าเรื่องค่ายนี่บ่บ่ต้องเว้าถึงเนาะว่าเออเท่านั้นแสนเท่านี้แสนเนาะบ่เออยันว่าแบบ
บ่ บ
อ่าปิ่น่ปัวคนเศร้าหลด
อืม
คือสิหังมีดีได้สินะ
อืมลูกอ่ะ
โอ้มี
กันว่า สามพัน
มีรูปสร้างพร้อมพ่อแม่พี่น้องเนาะรูปสร้างน้อยเออ
อืม
<laughs> โอ้แม่เพิ่นก็กินหมากกินพูเนาะ
อืม อืม
โดยก็ขออนุญาตถามเนาะแบบอ่าเฮือนซ่านล้านแป้นนี่นะแบบถ้าซื้อไม้ซื้อหยังไม้เบิดนี่
เดี๋ยว
ก็มีขายบ่ในบ้านนี่นะ แบบบ่อนคนอันเฮ็ดไม้ขายสินะ
ไม่รู้ลูก ไม่อันเป็นบ่ลูก
แม่นไม้แป้นไม้เส้นไม้คือไม้ค้างว่าแล้วก็โอ้มีแต่ไปซื้ออยู่อ่านอกพุ่นทางเข้ามาเนาะแกงเอ้ยอันหนองเห็นเนาะ
บ่มีลูกบ่มีบ่มี แม่เลย
อยู่ดงเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่เลย
ตลาดดงเห็นโอ้ถือว่าไม้เครื่องเฮือนครบอยู่หั่นเนาะ บ่ยากไผหญ้านี่ไผหญ้าไผเพืองนี่นี่
แม่เลย
บ่ต้าคิดว่าอ่าประมาณอีกปีหน้าก็คือสิคุแล้วเนาะ
คู่แล้วลูกทีนี้ก็คู่พอแห้งแล้วนี่นะนี่เราเนี่ยคู่เลยนี่
เอ อแบบฝนตกมานี่ก็หัวอยู่บ่แม่
หัวอยู่แล้วลูก
โอ้หัวเนาะ
แม่เลย
แทบสิบ่มีบ่อนส้นบ่แลต่อไปนี่
มาแล้ว
โดยยามฝนตกมานี่ถือว่าพระเข้ามาเบิดเลยเนาะเท่าที่บ่ต้าเบิ่งนะเพราะว่านะ
พระลูกไอ้พระ เออแม่นพระเออพระ
เนาะ ส่องเข้ามาก็เห็นนะ
เออ
เฮ้อจึงปึงอยู่แม่พี่น้องเอ้ย
พระ พระก็อยู่จะถูกอยู่
โอ้ลงไปอยู่
ตลาดกันหมู่ผู้
ลงไปอยู่ตารางเพิ่นหั่น
แม่แหละ
โดยเนาะก็คือว่าแหละถ้าเป็นไปได้ก็พออยากแนะนำให้แม่เพิ่นว่าบ่อยากให้กินบ่ได้เนาะเหล้าเนาะ
แม่แหละ
แต่มันบัดขีนบ่ได้เนาะ
อ้าวหมูก็หายแล้วลูก
โดย
หมูหายกินเอ้ยเพื่อน
ฮีดเพิ่นเนาะ โดย
แต่ถ้าจะบ่อยากแล้วหาหักเพิ่นอีเพิ่นน่ะ
เนาะเพราะว่าแม่ก็เฒ่าแล้วนะ
แม่น่ะ
มันน่ะฝืนบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้อะนะ
แม่น่ะ
โดยก็ขออนุญาตนำลายหลายเนาะพี่น้องก็อิงตามความเชื่อเนาะก็
แม่น่ะ
อ่าแล้วแต่อ่าผู้ใดสิเชื่อผู้ใดสินับถือเนาะเรื่องของแบบนี้อะนะ
เออ
โดยโดยมันก็เคียงคู่กันไปแหละเนาะกับอ่า อ่าไสยศาสตร์กับอ่าวิทยาศาสตร์เนาะเพิ่นเว้ามาเพิ่นเว้าอะนะเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะลิ้นก็พันกัน
เออ เออ
<laughs> เอ้ยถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องแหละเนาะนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนอันนี้นะเพิ่นเอิ้นสะดุ้งบ่แม่เนี่ย
จะยุ่งลูกอ่ะ
โอ้สะดุ้ง
งานยามเมื่อไรก็กับไปจะยุ่ง
โอ้ยามน้ำอ่ามาหลายแล้วก็ไปยอดสะดุ้งเนาะ
แม่น่ะ
โดย โอ้ยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งนำกัน
อ่า
ให้มันทั่วเนาะก็คือเว้าแล้วนี่เฮือนซานลานแป้นเพิ่นถ้าแบบอ่าขึ้นมุงสังกะสีนี่ก็แม่ขึ้น
วะ
อ่ามุงเองบ่ได้ดอกเบิ่งนี่
บ่ได้ดอก
สังกะสีมันบ่คือหญ้าหญ้ายังว่าปอน
เออ เออหญ้ายังลูกยังขึ้นได้
อ่า ปอนขึ้นไปแล้วเขาเอาตอกมัดเนาะสังกะสีต้องขึ้นไปตอกข้างเทิงมันพุ่นนะแล้วก็เฮานี่ต้องได้ไปหาซื้อไม้กลมเนาะบัดนี้ไม้กลมมา
แม่น่ะ อ่า
เรียนมาตอกอ่าจับสังกะสีอยู่ถ้าไม้อันนี้นี่ บ่าวต้าคิดว่าตอกสังกะสีบ่อยู่นี่ลมมามันก็สิเปิดออกเพราะว่ามันเป็นไม้สังไพเนาะแล้วก็แม่ผ้าเพื่องพร้อมบ่นี่
แม่น่ะ ผ่าพ่อไปลูก
อันนี้แม่แบบผ้าให้มันบางๆเนาะ โดยโอ้กะบ่าวต้าก็จักอ่าสิไล่งบประมาณแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะเพราะว่า กะเฮือนนี่ก็อิงตามว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่นะถ้าเฮ็ดซำนี้นี่ก็เท่าที่บ่าวต้าเคยอ่าเห็นผ่านมานะ
แม่น่ะ
ระดับอ่าหมื่นกว่าบาทเนาะ โดยหมื่นกว่าบาทหรือว่าสองหมื่นอิงอิงตามแบบว่าบ้านใดไม่แพงหรือว่าซื้อไม่ได้ถูกแล้วก็สร้างเพิ่นอ่าเอาถูกเอาแพงเนาะก็บอกให้
แม่
ถูก บ่ได้บ่แม่พี่น้องจำสิว่าว่าเออบ่มันเป๊ะโลดก็เว้าบ่ได้นะต้องอ่าตามเบิ่งสร้างลมเบิ่งสร้างก่อนนะแต่
เออ
ถ้าเฮ็ดนี่แม่น่ะสิจ้างลูกจ้างหลานเองใช่บ่
จังว่าลูกอะบ่ขนาดบ่ได้จ้างลูกสิหวานเขาขนาด
อ่ามุงหลังคานี่นะ โอ้แบบหาเขาเจ้า
เออหาจ้าง
โอ้แบบอ่า
หาหวานเอาลูกนะ
เนาะแบบซื้อเป็ดซื้อไก่ให้เพิ่น
แม่แหละแม่แหละ
เนาะต้มสู่กันกินแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออแม่แหละ
ถ้ามุงนี่ก็มื้อนึงก็แล้วแหละเนาะ
แม่มือเดียวลูกพัฒนาคำแล้ว
โอ้ โดยมื้อนึงก็แล้วแหละเนาะ
แม่แหละ
ก็คิดว่าเนาะอ่าซาวแผ่นพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าคิดว่าซาวแผ่นอาจสิพอเนาะ
แม่
สังกะสีเนาะบ่าวต้าเคยซื้อบางบ้านก็สามสิบห้าพันเนาะแผ่นหนึ่ง
แม่แหละ
แล้วก็บางบ้านก็สี่สิบห้าพันแล้วก็อิงตามความยาวเนาะ
แม่แหละ
อ่าแปดฟุตเก้าฟุตแล้วก็ห้าฟุตเนาะโอ้หกฟุตมีเบิดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เฮือนแม่เพิ่นนี่บ่าวต้าคิดว่าอาจสิอยู่ในประมาณอ่า
แม่แหละ
เก้าฟุตเนาะแม่เนาะ
แม่แหละ
โดยเก้าฟุตหรือว่าอาจ เก้าฟุตหรือว่าสิบสองฟุตนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพื่ออ่ามันยืดออกไปอีกเนาะโดยเพราะว่าเฮ็ดต่อเดียวเลย ก็คือว่าแล้วจะมามื้อนั้นบัดบ่พบบ่พ้อเพิ่นนะบ่าวต้าก็เลยอ่ามาถามอ่าแม่เพิ่นเนาะด้วยตัวตัวเองว่าจังใดนะถ้าแบบมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเรื่องสังกะสีก็สิเห็นดีแบบว่าอ่าเปลี่ยนบ่หรือว่าอ่าบ่เปลี่ยนที่นะหลังคามันนั่นนะแต่
แม่น่ะ
ถ้าเพิ่นซื้อให้ก็เปลี่ยนเนาะแม่เนาะ
แม่น่ะ
โอ้หั่นเด้เนาะก็ถือว่าแม่เพิ่นก็อยากได้เนาะแม่
เนาะ
โดยโดยให้อยากได้แล้วเนาะ
ฝนตกอ่ะลูกอ่ะอยู่ไปแล้วก็ฝนตกกับปู่อยู่เรือนหมู่ที่เรือนหมู่อ่ะ
โดย โอ
อารมณ์อ่ะ
้ เจ้าเจ้า กะเนาะกะแม่เพิ่นกะอ่าบ่มีลูกบ่มีผัวนะลูกกะจักสิทำใดเนาะลูกอ่ะผู้หญิงผู้น้องนั่นก็เนาะถ้าแบบผัวเพิ่นก็ได้เสียได้จากไปแล้วเนาะแม่นบ่
โอ้ยลูกอ่ะ เพื่อนก็ ที่ลึกดิ้งดิ้งลูกเอ้ยใดๆ
โดย ลูกชายก็จักไปทางใดแม่นบ่
บ่เห็นข่าวบ่เห็นข่าว
โดย ก็สิขออนุญาตเนาะถามเรื่องราวของแม่เพิ่นอีกเทื่อนึงนะเพราะว่าญาติพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ว่า อ่าเขามาติดตามรับชมเขามาเบิ่งน้ำหลังสินะยังบ่ฮู้เนาะว่า
แม่
อ่าแม่ตู้เพิ่นชื่อจังใดอายุเท่าใดอ่าลูกเต้าเพิ่นมีจักคนสินะเนาะเดี๋ยวสิถามให้พ่อแม่พี่น้องอ่าฮู้อีกนำกันอีกเทื่อนึงเนาะก็ขออนุญาตเนาะถามชื่อเจ้าก่อนเนาะแม่ตู้
โย โย
โดยเจ้าน่ะชื่อแม่ตู้ แม่แม่ตู้ดาวบ่
ตัวดาวลูกอ่ะ
โอ้แม่ตู้ดาวอายุนี่บ่จักเนาะ
เออ บ่จักคอยบ่จัก
อ่ามีลูกจักคนมีลูก
ลูกอ่ะบ่
โดย
ลูกอ่ะชาม
ลูกสามคน
แม่น่ะ
โดยโดยแล้วก็ตอนนี้ได้ไปใช้ตอนนี้
ลูกสาวหันเมื่อนผัวลูกเอ้ยหากเพิ่นกับหัวเผือกอ่ะ
โอ้ ลูกสาวมือเฮือนผัว
บ่ได้ห่างบ่ได้มีดอกห่างเพิ่นมือเพิ่นป้าคอยก็อยู่กับลูกคนนี้แล้ว
โดย โอ
ลูกชายก็ไปสู่เมียจักอยู่ที่ใดบ่จักวัดว่าแล้วก็บ่จัก
้ โดยโดยแล้วก็บ่ได้มาเยี่ยมมายามเลย
บ่ บ่ได้เยี่ยมไปคอยลูก
โดย โดยโดย
แม่ อยากแม่ไปยังไปยังก็บ่ได้มาลูกอ่ะ
โดยโดย กะบัดผัวเจ้าเด้ฉันไปทางใดสินะ
ผัวก็หัน เอาเมียใหม่ละตายลูกเอ้ย
โดยโอ้เพิ่นได้ครอบได้ครัวใหม่แล้วตาย
แม่นเลย
เสียเนาะโอ้เดี๋ยวน้องเพิ่นขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอออาย อืม
อ่าสบายดีก่อนไว้ล่ะไว้
สบายดีอ้ายไหม
อ่าสบายดีสบายดีไว้
อืม สบายดีอ้ายไหม
สบายดีอ้าย อ่าสบายดีอ้ายเพิ่นว่าเนาะเออ
อืม
<laughs> มื้อนั้นน่ะเนาะแล่นปุ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปุ๊บบ่จิตเนาะปุ๊บอาทีมงานนี่แหละ
ยังอยู่
โดยก็มื้อนี้เนาะก็ บ่จิตเพิ่นก็ถือเสื้อผ้าพร้อมเนาะมาต้อนอ่า
โดย
น้องเพิ่นแหละเนาะเดี๋ยวบ่ต้าอ่าเข้ามาอีกรอบนี้เนาะก็จังอ่าสิเอาเนาะเสื้อผ้าที่ว่าได้นำสาวสุกแหละเนาะเข้ามาให้ทางน้องเพิ่นเพราะว่าแม่เพิ่นนี่บ่ได้คอยอยู่เฮือนสินะเนาะ
โดย
โอ้ก็ไปได้เลย
อยู่ในดำมือลูกมันนี่ก็ ไปนี่
โดยโดย
อยู่ในดำมือมือนี่ก็เจ้ามือก็ไปอีก
โดย โอ
ขับไปหาอีกนี่ลูกก็ไม่ได้อยู่ยักมือลูกชายจะเรา
้ โดย บ่ได้อยู่เนาะ
โอ้ยแม่อยู่นะกว่าอยู่ก็ได้หมู่มาหาก็สิได้เทียนลูกเอ้ยเทีย้นหมู่หาเลย
โอ โดย
หมู่เจ็บหมู่ไข้แล้วก็ไป
ก็ไปเนาะ
อืม
แล้วก็เออเนาะอันถามเรื่องอันเล่าของเพิ่นก่อนอ่าแม่น่ะเคยมีผัวจักคนก็
เท่าผู้เดียวนะลูกกับเพิ่นกับป้าคอย
โอ้ทอผู้เดียวหั่นเนาะ
ผู้เดียว
แต่ก็เพิ่นปะ
ป้า
ปะไป
ได้ป้าเมียใหม่ลูกเพิ่นตายแล้ว
โอ้ได้ครอบไปครัวใหม่แล้วก็อ่าเสียเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเออ
เออ ป้าเมียใหม่เพิ่นแต่ก็เสียเสียเมียน้อยเพิ่นน่ะ
โดย
แต่ก็ตาย
แล้วก็แม่น่ะอาศัยอยู่กับน้องนี่
อยู่กับน้องนี่แหละลูก
โดยอยู่กับอ่าน้องเพิ่นนี่ชื่อจังไดก็น้องโดดบ่โอ้โดดดีดงบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องโดดแต่ก็คือว่าแหละแม่เพิ่นก็แบบ
โดด โดด
อ่าจักสิ เฮ็ดจังไดนะแบบบ่มีผู้เป็นเสาหลักเสาแก่เนาะแม่เนาะ
บ่ลูก
โดยโดย เนาะก็จังซั่นก็มีแต่ว่าเนาะสิ เอาเงินเนาะอ่ามอบให้แม่เพิ่น อ่าแบบไปจ้างสร้าง หรือว่าไปซื้อสังกะสีถ้าลูกเอาเงินให้แล้วนี่แม่แม่สิไปซื้อมื้อใดสังกะสีนี่
โดย แล้วก็สีบ่
โดย
ขณะก็เขาจะให้ลูกเขาซื้อไปซื้อให้
โดย
ลูกกกพุ่นนะ
โอ
ซื้อ้มาแล้วก็ หวานเหลือน้องอันลูกหลานเห็ดให้นะขึ้นให้
โดย โดย นะแต่แม่นี่อ่าซื้อแน่นอนเด้อแม่เด้อแบบอ่าลูกโดยต้องซื้อแน่นอนนะเพิ่นแทกซัวเฮือนเสื้ออันซัวหยังนี่แหละว่าอ่าจังใดเนาะมันสั่นมันยาวซำใดสังกะสีนะสิเอาจักพุดจักแผ่นสินะ
ชื่อได้ลูก ชื่ออยู่โดย โดย
มีแต่ว่าเนาะเงินที่ว่าอ่าลุงไก่เพิ่นเนาะฝากมาให้ก็สิมอบให้กับแม่เพิ่น
โดย
เนาะไปจัดการพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีตู้เด้อเนาะนี่ก็เป็นเงินขอ้ง
โดย โอ เจ้าดูดิเออเออลุงไก่ลูกก็จ้าตัวเพิ่นหมันแล้วเพิ่นยืนเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแองอะไรก็จิตได้ความกายจะมีลูกว่ามันยืน
ลุงไก่เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย โดย
จ้าธุ
สาธุเนาะเพิ่นเฮ็ดหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้เพิ่นรุ่งเพิ่นเรืองขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะ
เอ อเพิ่นหลับเพิ่นรวยลูกเอ้ยเอออยู่ดีมีแองเด้อลูกเด้อคำแม่คุณ
สา ธุเนาะ
เออจ้าธุ
โดยโดยขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเพิ่นหมันเพิ่นยืนเออ
เพิ่นช่วยมามื้อนี้เนาะเพิ่นทานมามื้อนี้ก็ขอให้บุญกุศลเนาะกลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าไปพี่น้องเอ้ย
โย แม่นแหละลูก แม่นแหละ
เนาะแม่ก็แบบไป จ้างเพิ่นซื้อมาให้เนาะแม่เด้อไปให้ลูกให้หยังซื้อมาให้
โดย เออ โดย
ว่าถ้าก็เนาะถ้าสิซื้อมาโลดก็คือเว้าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อก่อนก็ก็บ่ได้สัมภาษณ์สอบถามทั้งแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นนะก็บ่ฮู้ว่าอ่าเฮือนเพิ่นนี่เนาะกว้างจักเมตรเนาะความยาวจักฟุตต้องแบบอ่าให้แม่เพิ่นนี่ไปให้สร้างเนาะไปให้สร้างหรือว่าลูกหลานเพิ่นผู้ที่บ่าวต้าสัมภาษณ์นั่นแหละเนาะ
เออ โดย โดย
นั่นน่ะหลานบ่นั่นน่ะ
หลานลูก
โดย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 หลานเนาะ
โดย
เจ้าก็คือว่าแหละอ่าแม่คิดว่าจักมื้ออ่ะสิแล้วอ่ะ เก็บเก็บไว้ก่อนโลกก็ได้แม่เงินนะเอาปงไว้ก่อนเนาะ
นี่บ่ เอออันนี้ก็
โดย
บ่หึงดอกดอกคันว่าคันมาได้ปุ๊บก็ชื่อปุ๊บแล้วก็ มื้อหนึ่งก็แล้วลูก
โดย โอ้นะนะแต่แบบพี่น้องนี่มีเบอร์โทรเบอร์โทรอยู่บ่นะแบบอ่าลูกอยากได้เบอร์โทรไว้นะแบบว่าเออโทรมาถามจังได้แม่เฮ็ดแล้วแล้วบ่สินะถ้าแม่แล้วก็จังสิเขามาอัปเดตเบิ่งจังซี่นะ
ลูกหลานก็ไปนาหมดลูกเอ้ย
โอ้นะแต่สิขอเบอร์อันชาวบ้านนำนี่น่ะเนาะไว้เนาะ
แม่นแหละ
โดยโดย กะกะบ่ไกลดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้านค้าก็อยู่อ่าดงเห็นเนาะ
โดย
โดยกะอ่าแบบรถลูกรถหลานแล้วก็รถลูกชายน่ะมีบ่แม่บ่
มีอยู่ลูกอันบ่ร้านชายก็ได้อยู่ทางผู้ทง
โอ้หลานชายก็ได้เนาะอยู่ในบ้านนี่เนาะ
โดย โดย
โดยโดยโดย เนาะก็คือว่าแหละจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้แม่ตู้เพิ่นสู้ๆจังใดก็ขอให้เนาะอ่าเฮือนให้ซ่านเพิ่นเนาะให้ได้ให้มีอ่าตามอ่าจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ได้แหละเนาะก็เพิ่นก็อยากให้มีสังกะสีโดยโดย
โดย โดย โดย
เนาะ
โดย
ก็โอเคซั่นแม่เอ้ยจังซั่นลูกก็สิได้ขอตัวกลับเลยเนาะก็
โดยจ้า เออ
จังใดก็ให้แม่นี่เนาะ
สาธุลูกให้มันให้ยืนลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แหงเลยลูกเด้อ
โดยโดย สาธุเนาะจังใดก็ให้แม่นี่อ่าให้เฮ็ดเด้อแม่เด้อจังใดก็ให้เฮ็ดเด้เพราะว่าให้ไปซื้อให้ไปหยังมาเฮ็ดแล้วลูกอาจสิเข้ามาอีกเทื่อนึง
โดยเฮ็ดแล้วลูก เฮ็ดลูกเฮ็ดอยู่ เออ
โดยลูกอาจสิเข้ามาเบิ่งเนาะว่าจังใดแม่เฮ็ดแบบใดนะโดยเพราะว่าแม่เพิ่นก็มีลูกชายแน่หลานชายแน่แบบหาว่านคนในบ้านในหยังเฮ็ดก็ได้แม่เพิ่นว่าเนาะก็โอเคแล้วซั่นเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะลงไปอ่าเบิ่งทางตารางอีกพ่อแม่พี่น้องอ่าสบายดีอ่าสบายดีล่ะ
โดย โดย เออ สบายดีลูกสบายดี สบายดี
อ่าสบายดีเนาะโดยโดยบ่าวตาก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะลงมาอ่าเบิ่งตารางเพิ่นอีกเทื่อนึง
อืม
เสาเฮือนเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากอยากดอกเนาะบ่าวตาเบิ่งนะมันก็ดอกปวกก็กัดไปแล้วนะไม้เฮือนไม้หยังก็คือเว้าแหละถ้าขึ้นใส่สังกะสีนี่ถ้าบ่ซื้อไม้ใส่ไม้นี่บ่าวตาคิดว่าตอกบ่ได้ดอกเนาะหรือว่าแบบเฮาเอาสังกะสีขึ้นไปเปิ้ใส่แล้วก็ เอาไม้แนบเนาะไม้แนบแล้วก็ตอกลงน่ะได้อยู่เนาะถ้าสิแบบให้มันมันมันเหนียวอีหลีนี่ก็บ่คักส่ำไม้เส้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่มันเป็นไม้ไผบ้านเนาะไม้จังไฟพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
<laughs> ใส่เพิ่นเป็นมือกล้องพ่อแม่พี่น้องเนาะย่อเข้าไปให้ไปตู้เพิ่นมาถ้าก็ซื้อมาจุกนึงเนาะเพราะว่าบ่ได้อ่าซื้อมาเป็นชอบดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอเพิ่นได้อยู่ได้กิน เฮือนเพิ่นน่ะบ่จิได้เนาะแบบใส่สังกะสีก็ได้ซื้อไม้มาใส่คืออ่าเว้าแหละเบิ่งนี่นะ แม่นอ่าคิดว่าสิตอกได้บ่บ่จิตว่าน่ะ เนาะน้อยนะ
ยังไม่ไม่ไผ่เนาะ
โดยโดยเป็นไม้ไฟนะ อึบอ่าขออนุญาตเนาะอึบอ่าปะไว้นี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องอึบอ่า คือสิได้กินหลายมื้ออยู่ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ อยู่สองคนกับน้องโดดเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็คือเว้าแหละเฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็ อ่าก็อยากดอกอยากหยังแล้วนะเป็นไม้ศอกไม้เสามันก็ได้ ก็อ่านี่ก็ประมาณปีหนึงหรือว่าครึ่งปีก็อย่าคู่เลยเนาะถ้าเป็นไผ่อ่า หญ้าหรือว่าไผ่เพื่องนะเนาะบ่จิตบ่จิตก็เคยอันเอามงอยู่แล้วบ่จิต กุ้มโดนแต่บ่เป็นประเภทอันที่
อ๋อถ้าเป็นเครื่องเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ถ้า ถ้าถึกฝนเนาะถึกฝนก็บ่บ่อยากอยู่ปานใดแหละพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น เท่าที่อ่ะเนาะบ่าวต้าก็เคยอ่ามุงคือกันหลังหญ้าที่นะมันเย็นได้แต่คราวตะกี้
พอได้แต่ แม่น
คราวเดียวนะก็ อ่า
พอได้แต่สดแลด
โดยเพราะมันเปียกฝนแล้วก็มาถึกแดดมันก็คู่มันก็ห่าวลงแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเว้าแหละทางเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็บ่มีอิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
ก็แบบอ่าพาก็คืออ่าพ่อแม่พี่น้องเห็นแหละเนาะก็โอ้ยเนาะก็เป้ก็เพแล้วแบบอ่าโครงสร้างโครงหลังคาอ่าทางเฮือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มันเป็นไม้สังไฟเนาะบ่าวต้าคิดว่าแบบอ่ามันก็อาจสิอยู่ได้บ่ดนดอกเนาะก็คือเว้าเนาะมื้อนี้ก็จังใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นหลายหลายเนาะเพิ่นก็อ่าอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ซื้อลุงไก่เนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุให้มีเฮ็ดหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้เพิ่นมีอายุมั่นขวัญยืนเนาะก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าอยู่ตอนนี้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าเนาะเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็ ก็มันก็อยากเป้อยากฮักอยากอ่าเก่าแน่แล้วเนาะก็มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็ได้เอาเงินเนาะมอบให้กับอ่าแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นเพื่ออ่าให้ อ่ามาซื้อสังกะสีเนาะเพิ่นแม่ตู้เพิ่นก็ว่าสิใช้ลูกชายเนาะใช้ลูกชายกับหลานแหละเนาะที่ว่าไปซื้อสังกะสีมาให้แล้วก็เพื่อสิได้มามุงหลังคาใหม่เพราะว่าถ้าหญ้าเนาะหญ้าหรือว่า เพื่องนี่มันอาจสิอยู่บ่ได้โดนดอกเนาะเท่าที่บ่ต้าคิดนะมื้อนี้ก็แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็อยากซึมๆเหล้าแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นไปปัวคนไปยาวคนซี่นะเพิ่นก็อ่าก๊อกเหล้าเนาะก๊อกเหล้ากินเหล้าแบบตามฮีตตามคองแบบอ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายจอกเนาะมันก็ซึมเองมันแหละพ่อแม่พี่น้องไปหลายเฮือนเนาะหลายที่หลายบอนเนาะก็โอเคแล้วซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ขอจบคลิปไปเด้อเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดี